น้องอายทีวีชาแนล
อายเอาจุ่มไหนเอาจุ่มไหนก่อนคนละจุ่มเหรอคะ
หยิบ
อายหยิบมาหนึ่งจุ่ม เลือกอันนี้ก่อนสิ
เลิกกันไม่เป็นไรผัดกันหยิบก็ได้
อ๋อเอาเลือกก่อนใช่ไหม อ่า
ถือไว้นะพี่เปาไปหยิบ
พี่เปาพี่เปาอ่ะ
อยากได้ตัวนี้
เร็ว
พี่เปาไม่เอา
อยากได้ อยากได้
อยากได้ตัวไหนโอเค
อันนี้เหรอ
เอาน้องอายอันนี้
เรียกก่อนก่อน
กลาง อันไหนอีก
หนูได้เข้ามา
บ้าไปหยิบบู้คนละตัวลูก
อันนี้ โอ้ซอยบู้
หนูกลางหมดเลย อันนี้คือ อันนู้นแหละแบบ
ลงมาโอเค
มาเป็นสี่ตัวแล้วเนี่ย
อ่า ใช่
บอกแล้วหนูกลางอยู่แล้ว
โอเคตั้งไว้
มามาหยิบบ้างแล้วป๊าป๊าหยิบคนละตัวเร็ว
นี่หนู
ใช่
อันนี้
โอ้มีการสุ่มอย่างนี้เหรอ
คนหนู
ไหนอีกอันไหนอีก
บันไดเลยมันเป็นบันได
โอ เค นั่งพี่เปาหันหน้ามา
บ้าน
น้องไออยากได้ตัวไหนลูก Babythree
เอาตัวไหนก่อน
เอาสีชมพูเหรอ น้องไออยากได้สีอะไรลูก
เขียว
โอ้สีเขียว
เดี๋ยว
แล้วก็ไม่ใช่หนูอยากได้แล้วกับอันนี้
สีดำพี่เปาอ่ะ พี่เปาอยากได้สีอะไร
อยากได้แพนด้ากับอยากได้หมีแพนด้า
ต่อไปได้สีดำ
โอ้อยากได้มีแต่คนอยากได้หมีแพนด้า
แล้วก็
มาม่าอยากได้สีขาวอ่ะ
ไอ กระรอก จิ้งจอกจิ้งจอกจิ้งจอก
โอ้ยเอาสีส้มคือจิ้งจอกเหรอ
จะได้หมดเลย
ฉีกกันเลย
เลย
ฟ้าอยากได้สีดำเหมือนกันเหรอ
เอามา
โอ้
ถอย
กระเด็นออก เอาเข้าไปข้างในก่อน
แต่ทุกคนคนแก่แล้ว
ฉีกเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวที่อยากได้ ตัวที่อยากได้
โอ้ยสีดำ
โอ้ยน่ารัก
เฮ้ยเฮ้ยได้แพ้
โอ้ยสีขาว
สีส้ม
โอ้ย
ป๊าป๊า
เอ้ามันสี
สีฟ้
หนูอยาก
ฟ้า
า
ได้อ่ะ
น้องปอสีอะไรอะหรือสีอะไร
น้องเปาสีอะไรอ่ะ
หนูตัวที่อยากได้มาม่า
สีชมพูเหรอ อายแล้ว
หนูได้ตัวที่อยากได้
อย่าบอกนะสีชมพู
อย่าบอกนะหนูอยากได้ชมพู
อุ้ย
ใช่
อะไรอ่ะรูปอะไรหมู
ได้ได้ได้
หมูหมูนู่นกล้องทางนู้น
ได้
โน่นโน่น
น้อยกล้อง
น่ารักมาก
ยิ้มด้วย
ใช่
ลาบูบูเหรอ
ใครอยากได้ตัวไหน
ทำไมอยากได้สีชมพูกับสีขาวอ่ะ
หนูอยากได้
มาขยับเข้ามาลูกมาไง
สีเขียวอยากได้ซอยนี้เพราะหนูอยากไม่ได้หนูอยากได้สีเขียว
ซอยมิ้วเหรออ๋อซอยมิ้ว
อ๋อน้องอันอยากได้สีเขียวอีกแล้วเหรอแล้วพี่เปาสีอะไรเราอ่ะ
อยากได้ซอยมิ้วสี
ฟ้ามา สีฟ้าเหรอไม้สีชมพู
เหมือนพี่เต้ยเลยสีเขียว
หนึ่งมา หนึ่งสองสาม
เหรออย่างนี้จิ้มจิ้มจิ้มอย่างนี้เหรอ
แก่แล้วสีเทา
อะไร โอ้ยสีชมพู
หนึ่งอุ้ยสีชมพูเอ้ยสีเทาสวย
อันนี้ได้ สีฟ้า อุ้ยอันนี้น่ารักพี่เปาอีกแล้วพี่เปา
พี่เปาพี่เปา
เขียว
เราได้เขียว
ป๊าป๊าฟ้าน่ารักอ่ะ
อาหายไปนู้นสิลูก
มาฉันต้องมา
ไหนตัวไหนฟ้ายังไม่เห็นเลย
ค่ะเบบี้
อ๋อนี่
หมาม่าอยากได้สีชมพู
อยากได้ตัวหน้ากล่อง
อ๋ออันนี้หน้ากล่องน่ารักอ่ะ
สีเขียวสวย มา
1.6%
มา
แกะเลยเหรอ
หน้ากล่อง
หนึ่งสองสาม
พี่เปาตัวไหนอ่ะ
จิกเลยจิกเลย
อะไรอ่ะเมื่อกี้เห็นอะไรชมพูตรงนี้สี
อ้าว นี่เหรอ
มาแล้วมา
น้ำตาล
อ๋อน้องอาโอ๊ย
แล้วมาแล้วอุ้ย อาสวย
สีฟ้าเงิน
เฮ้ยสีฟ้า
เฮ้ยสีฟ้าโอ้ยสีฟ้ารอดแล้วแม่รอดแล้วแม่รอดแล้ว
เฮ้ยชมพู
ฮะอุ้ยน้องอายชมพูสวยอ่ะ
โอ้ยน้องไอ้สีชมพูสวย โอ้ยเขียวอ่ะ
เขียว พี่เปาสีอะไรเหลือสีอะไร
เขียวอ่ะ
โอ้
นี่สีนี้สีเงิน
เอาเหรอ
เฮ้ย
โอ้ยตัวหน้ากล่องอยู่ที่พี่เปาอ่ะ
โอ้ยชมพู โน่นโน่นโชว์กล้องหลบนะขยับเข้ามาหลบ
ของเนี่ยอันนี้น่ารักมาก
น่ารักอ่ะ
ตัวต่อไป
อันสุดท้าย
กล่องสุดท้าย
แกะเลยนะแกะแล้ว
กล่องสุดท้าย
เดี๋ยวเพิ่งลูก
เดี๋ยวต้องถามก่อนเดี๋ยวสีอะไร
อยากได้ตัวนี้ค่ะกล้องอยากได้ตัว
ป๊าป๊าป๊าอยากได้เห็ด
โอ้สีส้มอันไหน
อยากได้
อ๋อสีชมพูเหรอ
อยากได้ตัวมีปีก
มี
ตัวมีปีก
อยากได้นี้
ปีกอันนี้เหรอ
อันนี้เหรอ
อยากได้ข้าวโพด
อ๋อน้องอายอ่ะ น้องอายตัวไหน
อยากได้ข้าว
แม่ได้นี้แล้วแม่เคยได้นี้แล้วตอน
มา
ใช่ใช่อยากได้ข้าวโพด
ที่ไปสิงคโปร์อ่ะ ป๋าอยากได้ปีกเหมือนกัน
สองตัวนี้สองตัวนี้เลย
มา
แข่งกันใครจะได้ปีก
หนึ่ง สองสาม
ไม่ใช่โอ้ น้องอาร์ตระวังเห็นตาน้องอาร์ต น้องอาร์ตอยากได้สีส้มเหรอเมื่อกี้
อุ้ย
ได้สีเขียว
เอ้ยสีเขียว
อ๋อสีเขียว
น้องอาร์ตอยากได้สีเขียว
น้าหนิงไม่อยากได้นะหนิงไม่อยากได้
นั้นหนึ่งได้สีเขียว
น้องหนิงไม่อยากได้
อ้าวอุ้ย
อ๋อเห็นแล้ว
ได้
ได้เห็ดน่ะ
เฮ้ยสีฟ้า
แพงมากเลย
อุ้ยสีฟ้าสวย สีฟ้าอุ้ยเห็ด
ป้า
จะได้ตัวหน้าก่อน
ป้าได้สี อ้าว ป๊าป๊าแล้วแม่อะป๊า
เจ๊
เนี่ยเหลืออะไร
ป๊าแล้วแม่อะ
เราว่าชมพู
มาม้าเหลืออะไร
เหลืองเหลือง
โอ้ยป๊าป๊า
อ้าวมาม้าเหลืออันนี้เหลือปีก
ป๊าม้าเหมือนได้เหมือนอันเดิม
ปีกนี้หรือปีกนี้ไม่ใช่
อันเดิม
ป๊าป๊าได้ตัวเดิม
อ๋อโชว์โชว์
เอ๊ะ
ไป
กล่องสุดท้ายลุ้นลุ้นลุ้นสีเครียดสีเครียด
แกะเลยนะ มีแค่ เละแล้วแกะผิด
มา
เปาได้อะไร น้องอายอายเปาได้
เฮ้ย ได้ตัว
โอ้ยกระต่าย
อุ้ย อายอาร์ต
ซอย
อยากได้
ซอยนิ้ว
นิ้ว
มานานแล้วได้ซ้ำมา
อ๋อนี่ซอยนิ้ว
เปาตัวอะไรสีไหมเราอะสีไหม
เราตัวอะไร สีเปล่าหนึ่งสองสาม
อะไร
ฮึบฮึบ
ใช่ใช่ ดูมาม้ามาม้า
มา เจ๊จ๋าทำไมอย่าเพิ่ง
หนึ่ง สอง
ปี
ปีกปีกปีก
ปีก
ปีกปีกก็สวย
โอ้หอบเลยเหรอ
โอ้โห
โอ้ยเย้ย
เนี่ย
มา
ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ช่องน้องอาร์ด้วยนะคะ